สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็พามาชมนะครับ ปิดตาเสาห้าคูณพันล้านหลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับ วันนี้ผมพามาชมนะครับ วันนี้ผมได้มา ก็เลยพามาส่อง พามาชม นี่นะครับ ตะกรุดทองคำ ตะกรุดทองคำ นี่นะครับ สวยงามมากครับ สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะเช่าบูชาสามารถติดต่อเข้ามาในแฟนเพจ Facebook หรือว่า ไลน์ แอดนะครับ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาชมครั้งแรกฝากกดติดตามใน YouTube ด้วยนะครับ กดไลค์ในแฟนเพจและกดให้เพื่อนใน ไลน์ แอดนะครับ ท่านใดที่จะปล่อยพระเครื่องนะครับ หรือมีรุ่นนี้นะครับ อยากจะปล่อยก็สามารถส่งเข้ามาใน ไลน์ แอดได้นะครับ ส่งรูปด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็ขอบข้างด้วยก็ได้นะครับ ส่งราคาที่จะปล่อยมานะครับสำหรับวันนี้ผมก็รีวิวปิดตาหลวงพ่อคูณประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพิ่งได้มานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ